โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นแข้งไทยครับที่ยังคงเดินหน้าทุบสถิติไทยลีกอย่างต่อเนื่องครับโดยเฉพาะประเด็นของศุภณัฏฐ์เหมือนตามีหลากหลายเรื่องให้วิพากษ์วิจารณ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มร้อนแรงณวินาทีนี้เนี่ยใครๆก็คิดฝันว่าไทยลีกอาจจะเล็กเกินไปสำหรับแบงค์ไปแล้วก็ได้นะครับมาฟังบทวิเคราะห์นะครับและสถิติกันพร้อมประเด็นสถานอาเซียนครับเปิดค่าตัวนักเตะอาเซียนวันนี้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนกรณีศึกษาครับถ้าไทยจะกระทบไหล่แข้งดัตช์ต้องเรียนรู้และพัฒนาอย่างไรกับโอกาสที่อินโดมีแข้งลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติเป็นจำนวนมากมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ พี่น้องบอลไทย เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่ายังคงเดินหน้าสร้างสถิติใหม่อย่างต่อเนื่องในการแข่งขันไทยลีกนะครับสำหรับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับฟอร์มการเล่นนัดล่าสุดที่สามารถเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดชนิดถล่มทลายถึง9-0นะครับสกอร์นี้มีนัยสำคัญพิเศษมากๆครับเพราะว่านี่คือการเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในประวัติศาสตร์ลีกฟุตบอลอาชีพของไทยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยยังคงยืนระยะสถิติมาอย่างยาวนานต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 1999 ก็คือเกมที่ฐานอากาศเปิดบ้านถล่มไดสตาร์กรุงเทพ 10-0 นะครับทำให้เกมที่บุรีรัมย์เอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ด 9-0 เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ตลอดกาลนะครับตามมาด้วยเกมที่เมืองทองยูไนเต็ดครับไล่ถล่มชนะซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการเมื่อปี 2017 9-1 เกมที่บางกอกกลาสครับเอาชนะซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการฤดูกาล 2017 เหมือนกัน 8-0 นะครับและอันดับที่ 5 เนี่ยบุรีรัมย์ยังครองสถิติเอาชนะทางด้านของสิงห์เชียงราย 8-0 ฤดูกาลนี้เลยครับกลายเป็นสถิติที่โหดมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมแล้วก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาครับว่าเกมนัดนี้เนี่ยจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ครับผมกำลังพูดถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่ณปัจจุบันเนี่ยโอ้โห กลายเป็นนักเตะ แดนหน้าทีมชาติไทยที่สามารถผลิตสกอร์แล้วทำผลงานนะครับแข่งกับกองหน้าบราซิลหรือกองหน้าต่างชาติของบุรีรัมย์ได้แบบโคตรสุดยอดครับกลายเป็นความภาคภูมิใจเลยคือหลังเกมเนี่ยตัวของศุภณัฏฐ์เหมือนตาได้ Man of the Match นะครับแล้วเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์นะครับแบงก์ก็บอกว่าผมคิดว่าต้องปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมอีกพอสมควร โดยคงต้องใช้เวลาอีกสักระยะแน่นอนพวกเราอยากได้ชัยชนะพร้อมไม่เสียประตูซึ่งเกมหน้าคงเป็นเกมที่บุรีรัมย์ต้องทำให้ได้เพื่อแชมป์รวมถึงอยากให้แฟนบอลมาให้กำลังใจทีมครับนี่คือสิ่งที่กองหน้าวัย 22 ปีนะครับเปิดเผยหลังเกม โดยสถิติเนี่ย สุดๆจริงๆนะครับต้องให้เขาจริงๆนะครับผลงาน 3 ประตู 3 แอสซิสต์จากโอกาสยิง 4 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอลเนี่ยนะครับ 45 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 40 ครั้ง แล้วก็สร้างโอกาส 6 ครั้งความแม่นยำในการยิงประตูเนี่ย 4-3 ก็คือ 75% สัมผัสบอล 57 ครั้งการแตะบอลในพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 13 ครั้งจ่ายบอลเข้าไปในพื้นที่สุดท้าย 5 ครั้งความแม่นยำของการวางบอลยาว 1 ครั้งแม่นแบบ 100% สถิติสูงมากนะครับที่เว็บไซต์ฝรั่งให้มาเนี่ยสูงถึง 9.9 กันเลยทีเดียว คือยอมรับแบบตรงๆนะผมเห็นศุภณัฏฐ์เล่นทุกวันนี้ มันทำให้เกิดความรู้สึกแล้วก็ฟีลลิ่งที่ต้องบอกว่าแบบนี้คือ ฟุตบอลไทยเนี่ยแต่ละยุคแต่สมัยเนี่ยนะครับเราจะมีนักเตะนะครับพรสวรรค์ในแต่ละช่วงเวลาที่เราสัมผัสได้นะครับผมเองเนี่ย ได้สัมผัสแบบเต็มๆในยุคสมัยที่ได้เห็นทั้งโกอุ้มธีราทรบุญมาทันสมัยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ แล้วก็ยังมีชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับธีรศิลป์แดงดาเนี่ย ฟีลลิ่งของศุภณัฏฐ์เนี่ยไม่ต่างจากนักเตะรุ่นพี่เลยนะครับคือ มีแสงและครับเปล่งรัศมีตั้งแต่ช่วงยังเป็นดาวรุ่งนะครับจนณปัจจุบันเนี่ยถามว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือยังในวัย 22 ก็เกือบจะเข้าสู่ช่วงพีคของการค้าแข้งก็คือวัย 25 นะแต่ผมเองเนี่ยรู้สึกได้ทันทีว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยทำให้คนดูฟุตบอลไทยเนี่ยมีความหวังและก็ดูมีความฝันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกรณีนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงกันเยอะนะครับแม้ว่า ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างคุณเนวินชิดชอบเนี่ยแกจะประกาศชัดว่าตอนนี้ไม่มีแผนส่งนักเตะ ใน สโมสรบุรีรัมย์ออกไปเล่นต่างแดนแต่ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ย ฟอร์มแบบนี้นะครับยิง3จ่าย3ในเกมเดียวแล้วก็เกมก่อนหน้านี้ก็ทำผลงานได้ดีนะครับยิงประตูได้ด้วยเนี่ยนะครับก็คงไม่แคล้วที่แฟนบอลเองก็อยากจะคาดหวังว่าเฮ้ย ไหนๆตัวแบงค์เนี่ยก็ไปเล่นในยุโรปกับ OH ลูเวนมาแล้วนะครับแล้วกลับมาเนี่ยโอ้โหประสิทธิภาพไม่ได้ลดลงเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนี่ผมยังไม่นับผลงานกับทีมชาติไทยในอาเซียนคัพอีกนะดังนั้นเนี่ยถ้าจะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก็ต้องยอมรับกันแบบตรงๆว่าผมเองเนี่ยก็ฝัน เห็นตัวของศุภณัฏฐ์เหมือนตานะเก็บกระเป๋าไปเล่นในการแข่งขันเจลีกได้เหมือนกันนะคือต้องบอกว่าสเปคของศุภณัฏฐ์เนี่ยนะครับถูกตาต้องใจลีกอาชีพของญี่ปุ่นมานานแล้วนะครับถึงขั้นก็เคยมีการให้ความสนใจกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเยาวชนแต่ตอนนั้นเนี่ยผมว่าแบงค์เลือกเวถูกก็คือลองไปเสี่ยงดูในลีกยุโรปก่อนเพราะว่าอายุยังน้อยโอกาสที่จะไปแจ้งเกิดก็มีนะครับแต่เมื่อไปยุโรปแล้วเนี่ยนะครับโอกาสไม่เยอะแต่ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวพัฒนาขึ้นมากๆเนี่ย สำหรับมุมผมนะ ผมว่าเจลีกเนี่ยคือเวทีที่เหมาะสำหรับเจ้าตัวและผมก็เชื่อว่าเจลีกทีมใหญ่ๆหรือทีมระดับกลางตารางเนี่ยตกหลุมรักนะครับในฟอร์มการเล่นของนักเตะไทยอายุประมาณนี้ฝีเท้าระดับนี้อย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยเป็นเจ้าของรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมของการแข่งขันอาเซียนคัพ 2024 ด้วยแล้วก็เรียกว่าไม่มีใครที่จะแบบค้านสายตาเลยนะครับฝีเท้าโคตรดีแล้วก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นหนึ่งในดาวรุ่งไทยที่ฝีเท้าฉกาจคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งโอ้โห เป็นช่วงเวลาที่ผมได้ดูบอลแล้วรู้สึกมีความสุขอะที่เห็นนักเตะพรสวรรค์แบบนี้นะครับแล้วทำผลงานดีต่อเนื่องขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคิดว่าอนาคตเนี่ยเจลีกเหมาะไหมสำหรับศุภณัฏฐ์เหมือนตา หรือจะลองกลับ ไป สานฝัน ในยุโรปต่อในอนาคตก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์กันแบบสนุกสนานเฮฮานะครับคุณผู้ชมพูดถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาแล้วเนี่ยก็ต้องแจ้งข่าวนะครับที่มีการรายงานอัปเดตมาอย่างสดๆร้อนๆเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นภาพของเท่เจริญศักดิ์วงกรนะครับที่ตอนนี้ เก็บข้าวของเก็บกระเป๋าครับเดินทางกลับญี่ปุ่นร่วมกับทัพนักเตะของสโมสรเซเรโซโอซาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่านี่ก็เป็นหนึ่งนักเตะที่เป็นความหวังของชาวไทยหรือแฟนบอลไทยในปีนี้ในการแข่งขันลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรนะเห็นไหมผมบอกแล้วว่าทางฝั่งของญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับก็ คือถ้ามีคนไหนฝีเท้าดีเขาก็อยากได้แหละนะครับแล้วผมก็บอกว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเนี่ยนะครับจริงๆผมว่าไทยลีกตอนนี้เล็กไปสำหรับเขานะแต่ว่าวีลีกก็คงไม่ได้วีลีกเขาระดับจักรวาล <laughs> ก็เจลีกนี่แหละนะครับน่าสนใจมากที่สุดกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมมาต่อเนื่องกันที่ประเด็นฮือฮาอาเซียนดีกว่าผมพูดได้เลยว่าประเด็นนี้สถานของจริงคือก่อนหน้านี้ ผมเคยพูดถึงเรื่องราวของความภาคภูมิใจแล้วกันนะครับสำหรับความเป็นนักเตะของทีมชาติไทยเรานะครับในย่านอาเซียนเนี่ยเป็นที่ยอมรับเรื่องของมูลค่าผมพูดไปแล้วว่าท็อป 5 ของไทยก็ไล่เลียงตั้งแต่สุภชัยใจเด็ดนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์นะแล้วก็สุภโชคสารชาติศุภณัฏฐ์เหมือนตา แล้วก็นิโคลัสมิเคลสันนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับสื่อของทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยได้มีการเปิดค่าตัวผู้เล่นอาเซียนอันนี้เป็นตัวเลขที่ต้องบอกกันแบบตรงๆนะว่าณปัจจุบันเนี่ยอินโดนีเซียนะครับแต่ต้องวงเล็บนะอินโดนีเซียลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติจากดัตช์หรือเนเธอร์แลนด์เนี่ย ครองตลาดนี้อย่างชัดเจนนะครับอันดับ1คือมิชฮิวเกอร์นะครับ9ล้านยูโรสูงมากนะครับอันดับ2เควินดิกนะครับ 4.5 ล้านยูโรอันดับ3ก็คือเจอิเซสนะครับ3ล้านยูโรอันดับ4คาวินเวอร์ดอง 2.5 ล้านยูโรอันดับ5มาร์ตินเพรสนะครับ 1.8 ล้านยูโรอันดับ6เนี่ยก็คือทอมเฮ 1.5 ล้านยูโรกว่าจะถึงนักเตะไทยก็คืออันดับที่7ก็คือสุภชัยใจเด็ด1ล้าน2แสนยูโรชนาธิป1ล้านยูโรนะครับแล้วก็มีแซนดี้วอต1ล้านยูโรมีดิออนคูของมาเลเซีย8แสนยูโรสุภโชคสารชาติ8แสนยูโรเท่ากับศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่8แสนยูโร ผมเนี่ยกลับมองในแง่มุมที่น่าสนใจนะคือก็ต้องยอมรับแหละนะครับเข้าไปส่องคอมเมนต์ของทางอาเซียนก็บอกว่าเฮ้ยโอ้โห อินโดนีเซียค่าตัวสูงนะแต่ไม่ใช่นักเตะท้องถิ่นของอินโดนีเซียเลยกลายเป็นลูกนักเตะจากดัตช์ซะเยอะนะครับแล้วก็มีหลายคอมเมนต์ที่ออกมาบอกอย่างชัดเจนแล้วว่าโหถ้าพูดถึงความภูมิใจเนี่ยนะครับประเทศไทยมีนักเตะท้องถิ่นที่แข็งแกร่งจริงๆพวกเขาไม่มีนักเตะลูกครึ่งในลิสต์15แข้งเลยนะครับแต่ว่า กลายเป็นนักเตะไทยแบบล้วนๆผมลืมบอกไปอันดับ15เนี่ยมีราเฟลซันหรือเหงียนซวนเซินนะครับแข้งโอนสัญชาติบราซิลที่ ไปอยู่เวียดนามด้วยนะครับเรื่องนี้น่าสนใจคือถ้ามองแค่ในแง่ของความภาคภูมิใจมันก็อีกส่วนหนึ่งคือเรามีนักเตะท้องถิ่นที่ดีนะครับโดยพิสูจน์ได้จากมูลค่าแต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่มันกลายเป็นประเด็นสถานสำหรับผมอะ ถ้ามองในมุมกลับกันนะ การที่ในตารางนักเตะอาเซียนเนี่ยนะครับมีผู้เล่นดัตช์เข้ามาแบบนี้ในฐานะนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ย ผมกลับมองเป็นโอกาสที่ดีนะคืออย่างน้อยเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เราเนี่ยมักจะวนเวียนอยู่กับอันดับหนึ่งนะครับของการเป็น เจ้าของมูลค่านักเตะในย่านอาเซียนสูงๆวันนี้อินโดปรับมาใช้เว หาลูกครึ่งลูกเสี้ยวโอนสัญชาติโดยใช้แก่นจากเนเธอร์แลนด์เป็นหลักเนี่ย ผมกลับมองนะว่าเป็นโอกาสดีของแข้งไทยว่า จะได้เห็นว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับผู้เล่นที่เล่นอยู่ในยุโรปอย่างมิดฮิวเกอร์เควินดิกเจอิเซตเนี่ยเล่นอยู่ในลีกยุโรปเนี่ย นักเตะเหล่านี้นะครับค่าตัวตามมาตรฐานสากลถือว่าสูงมากๆนะครับ9ล้านยูโรนี่คือแพงโคตรนะครับแล้วก็ 4.5 ล้านยูโรหรืออนาคตอาจจะมีแพงกว่านี้ด้วยเนี่ย ผมว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ถ้าแข้งไทยเราเห็นเนี่ยก็น่าจะเป็นการศึกษาหาวิธีเหมือนกันว่าโหตลาดยุโรปค่าตัวหลักนี้กันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นแล้วกันสำหรับวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับตอนแรกเนี่ยผมก็มุมมองแหละว่าอินโดเขาโอนสัญชาติเนเธอร์แลนด์มาเยอะอันนี้เข้าใจได้เขาก็อยาก ความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับตามแนวทางของเขาใช้เงินใช้ทองใช้ connection ใช้อำนาจต่างๆแต่อย่างที่บอกนะครับว่า talent ของไทยเราเนี่ยมันน่าตื่นเต้นตรงที่ว่าเราพยายามสร้างพยายามปั้นนักเตะของเราขึ้นมาแต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้เป็นผู้นำนะครับเรา ได้เห็นตัวเลขแล้วว่าโหระดับโลกเป็นแบบนี้ผมคิดว่าเราควรใช้โอกาสนี้ในการศึกษา พิจารณาระดับฝีเท้าของนักเตะที่มีมูลค่าสูงเขาเล่นยังไงแข็งแกร่งขนาดไหนเพื่ออนาคตที่ดีนะครับผมก็มองว่ามันเป็นประเด็นสถานที่ไทยเราเนี่ยอนาคตอาจจะได้เจอกับอินโดนีเซีย แล้วก็ได้กระทบไหล่แข้งดัตช์นะครับจะได้รู้ตัวเองว่าศักยภาพของเราตอนนี้เป็นยังไงและจะก้าวพัฒนาไปสู่เวทีระดับโลกได้หรือไม่นะครับวันนี้เราเห็นต้นแบบอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้แล้วเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะและเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่ใช่ทีมระดับไก่กาอาราเร่นะครับนี่เป็นทีมระดับรองแชมป์โลกหลายสมัยนะครับคือจริงๆมีบางยุคบางสมัยคนเป็นแชมป์โลกด้วยซ้ำแต่ก็พลาดไปเองนะครับแต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาแหละว่านี่คือสิ่งที่เป็นโลกของฟุตบอลนั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ